สวัสดีทุกคนทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาเล่นลาวิลนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นผมเล่น carry นะฮะแต่ว่าช่วงนี้ผมเล่น carry บ่อยนะฮะ อืมประมาณนั้นนะครับ ก็วันนี้จะมาไต่ rank กับ Loselen นั่นเองนะครับผมนาคอสธนูแล้วก็มี skin ใหม่ลาวิลมาด้วยนะครับก็คือ skin นี้เลยนะฮะ skin ที่ผมเล่นคือจะเข้าวันที่สิบนะฮะให้เข้ามารับกันเยอะๆนะครับผมเป็น skin ที่ ROV แจกนะฮะอย่าลืมเข้าไปรับกันด้วยนะครับวันที่สิบนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูในเกมเลยนะครับว่าจะเป็นไงแล้วก็ เดี๋ยวผมจะไปเปิด เปิดไมค์คลอ กับเพื่อนด้วยนะครับแต่ว่า ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินได้ได้ยินแต่เสียงผมนี่แหละ <laughs> โอเคนะฮะเริ่มเลย มามารับมันล้า มันเลยมันเลยตอนนี้เราเจอเป็นมีน่าด้วยอือ มีน่า ตัวแก้ทางราวิล แต่ว่ามันด้ามาก่อนเรานะเหมือนมันรู้ว่าเราจะเล่นราวิล <laughs> โอ้โหยิงยิงไปยิงไปยิงไป ขอแค่ได้ดูดเลือดใหญ่เคียวบอกเลยว่าจบทุกอย่างคือจบอุ้ยพิกเกอร์เหรอ เว้ยน้ำมนต์โดน น้ำมนต์โดน <laughs> ขอนกแล้วกันอืม อืม อะไรนะชิวชิวชิว ชิวอีกแล้วชิวหลายเกมแล้ว นั้น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ๆโอเค ต้องออกคลิกให้ได้ต้องรีบหาตังค์ให้ไวกูแท็กกลางกูแท็กหมดมา <laughs> แท็กหมดจะไหวหรือเปล่า มาครับแท็กหมดครับแท็กหมดไม่สนใคร เดี๋ยวคิวสองไว้ดีๆ เฮ้ยอีนี้ลงล่างกัน อีนี้ลงล่างกัน มาได้มาแล้วหนึ่งตัว เอาแล้วรถเลนข้าง รถเลนข้าง โอเคถุงมือขี้มา อะไรที่เป็นเงินได้เราเอาไปก่อนอะไรที่เป็นเงินได้เราเอาไปก่อน โอเคโอ้โหมันเอามังกรไปอย่างไว ไม่เป็นไรฮะ ยิงติเล่นไปก่อนเอ้ยฟินิกมา อุ้ย ตายไหมเนี่ยไม่ตายว่ะ ว้าวไม่ตายเว้ย ไม่ตายเว้ยมันปา skill หนึ่งสองรอบเลยกูเกือบไปรอดนี่ซึ่งเอากลับไม่ได้ โอเคได้ลิงมา เกือบไม่รอดนะฮะเรา ลวกไป ไปเอาเลนกลางละ งั้นไป ไม่ทัน
ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยรวบได้ เมมเมม โอเค สแต็กมาละ ปาตีไปละ เดี๋ยวลงล่างด้วยกัน นำเลยครับนำเลยครับ
ไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลย นอนได้ทั้งป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราจะรวยไปด้วยกันโอเคพันแปดโอ้ยตีลินพันเก้าว่ะ เฮ้ย ฟินิกลงล่าง อือไม่ได้ว่ะโอ้โหโดนไหมเนี่ย
หยุดวิ่งหนีสักที
โอ้โหลอดช่องหมด ลอดช่องหมดเลย มาแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูก
โอเครอดอยู่เฮ้ยฟินิกมันจะเอาแต่ผมอย่างเดียวเลยว่ะ กลับละ ไอ้ฟินิกไอ้ตัวนี้มันเอาจะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
รีบไปรีบไปรีบไป ฟินิกมันจะแบบว่า skill หนึ่งแล้วก็ ulti แล้วก็ skill หนึ่งอีกรอบ กับ burst ไง ตายซะไอ้เหี้ยตายไหมไม่ตายวะ <laughs> อุ้ยอีกนิดเดียว ยิง ulti ไปเลนบนให้ไม่รู้โดนหรือเปล่าลุ้นเอา ลุ้นเลยลุ้นเลย โดนนะโดนนะ
แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
เหี้ยอีกนิดเดียว โดนนะมึงมีสยอง ฟินิกหาย โดนขอบมันแล้วแรง อ๋อโดนโป๊กรัวๆเริ่มโดนโป๊กรัวๆแล้วไงเรา กลับเลย สองพันเจ็ดเฮ้ยเรารวยอยู่ถ้าเรามาทัน wave creep อ่าโอเค เมนบนอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้เอ้ยเอ้ย สองพันเก้าเคลียร์ wave นี้ก็น่าจะปัง ยิงตรงกลางให้ โดนเรียหน้าเอาเลยนะ ไม่โดนวะ ไม่โดนใครเลย <laughs> มุมยิงมันยังไม่ดี อุ๊ย เนี่ยฟินิก
Been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ยยิงสวนสู้ได้ What the fuck ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจกราคาแบบแบ่งกันเล่น คุ้มสุดๆ เติมเกม RoV แบบคุ้มๆ ในราคาถูก สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกเหมือนแจก มีแค่ที่นี่ที่เดียว เติมไวจัดเท่านั้น เติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่าอย่างนี้ไหวอย่างนี้ไหวอ่ะผมยิงไปข้างบนโดนลิง จัดการเลยอ้าวเฮ้ยลิงมันมาไปนู่นนี่หว่า เออ อย่างนี้ผมเทรดกับอีลินไหวอยู่นะ มีดูเลือดใหญ่ น่าจะเทรดไหว
ระวังนะ
ต้องลงเลนล่างแล้ว ตังเราต้องมา
ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
ตังเราต้องมา ตังเราต้องมา เฮ้ยลิงอยู่นี่ จะโดนเบิร์ตตายไหม
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
ยิงไป
กลับไปหาพระเจ้าแกซะ
โดนลิเลีย เฮ้ยโดนไหมน่ะไม่รู้ว่ะโดนมิน่า หรือเปล่า เกาะป้อมละ
เอาให้มังกรของเรา
โอ้โหมากันขนาดนี้ เฮ้ยได้ตัวหนึ่งเมื่อกี้ใครที่กำลังหา ไอ ดี rov ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ไอ ดี ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม สองแสน คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป อย่าให้มันได้โชว์แล้วผมยิงไปตรงกลางเลยปิ้ว
เฮ้ยหยุดวิ่งหนีสักที
โดน ไอ้เหี้ยทำไมผมยิง ulti ไม่โดนใครเลยเว้ย โดนรวบ เล่นแล้ว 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 เล่นแล้ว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 ยิงยิงยิง ใครป่าไม่รู้แหละยิง
เยี่ยมไปเลย
ยิงหมดไม่สนใคร ยิงหมดไม่สนลูกใครอันติปึ้ง เอาโดนโดนลิเลียยี่ <laughs> อ่าอย่างนี้ได้ป้อมอุ้ย ชิบหายแล้วเอื้อวิ่ง สิบสองวิมีอันติ เราเคลียร์คีย์ดีกว่าเราจะได้รวยๆ
ไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลยนอนได้ทั้งวัน
โอ้แรงไป อีลิน พี่ก็แรงเกินอ่ะ จะยิงมุมนี้ได้ไหม <laughs> เฮ้ยยิงได้อยู่ ไปยิงตีไปเล่นๆไม่ต้องทำอะไรละเช็คเช็ค ไม่โดน เหลือเชื่อ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเป็นรองเท้ากันซีซีนะจังหวะนี้ เดี๋ยวโดนมิน่าคลอ เกมนี้มาดี บอกเลยว่ามีทรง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 โดน โดนอย่างนี้โดน แล้วพี่ตัวเปิด เฮ้ยโอ้โหคอ โอ้โหไปดิครับ รออะไรอะตรงเนี้ย ใครอยู่อยู่ ยิงยิง ยิงไม่ไม่มีใครตังเลย My gosh มีหน้ามันฟิกมาคอเหรอ ลิงยังอยู่อ่ะ กลับบ้านก่อนแล้วกัน โอเค มันอยู่ dark หรือเปล่าเช็ค น่ามันเอา dark จริงด้วย มีคนเดิน อุ้ยลิง ยิงดิ ยิงไม่ถึง ยิงนัดเดียวอ๋อไม่ทันว่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยสไลด์ไปแล้วสไลด์ไปแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเรา
โอเคสวยเฮ้ยลิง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  warp อยู่
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
ใหญ่มันรอดโอเค ลิงเดินเปิด map
หยุดวิ่งหนีสักที
เดินแม่งตรงนี้แหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สู้ปะล่ะสู้ปะล่ะ เฮ้ยแต่มันมากับมีหน้ากูไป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  ต่อไปเคียวฮะ ถ้าเรามีเคียวเราจะเทสู้ไหว
ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ดูเลือดสู้นี่ไง solo queue ไปแล้ว solo queue solo queue ยิงไป อาจจะพอช่วยเพื่อนได้ ยิงไม่ถูกก็ช่วยเพื่อนไม่ได้ เดี๋ยวเราเคลียร์คิดตรงนี้ตรงนั้นรอดไหมรอดไหม โอเค
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดักสวยดักสวย อันติสี่วิว่ะ เฮ้ยแม่งสไลด์
เบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
ยิง
เฮ้ยหยุดวิ่งหนีสักที
โดนฟินิก โดนฟินิก แต่มันอยู่ในบ้าน โอ้โอ้โอ้ มา carry สายห้าว
กดเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลยนอนได้ทั้งวัน
เฮ้ยโป๊กเฉย
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
ไม่โดนเลยโอ้ยมุมนี้เอ้ย อะไรเนี่ยลิง เฮ้ย มาไงวะเนี่ยตกกระจงตกกระจาย
ระวังนะ
มีหน้าอยู่ไหนนะเอ้ยปิดหลังนะมันปิดหลังนะมันปิดหลังนะใจเย็นนะโดนนะอันเรียบร้อยเหี้ยโคตรแรงฟินิก
เฮ้ยหยุดวิ่งหนีสักที
ไม่โดน โดน ดูเลือดยิง ยิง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  ข้างข้างตอนนี้ข้างแล้ว ข้างแล้ว โอ้ยแตกระเบิด แตกระเบิด ชิบหายแล้วเจ็บด้วยไง อุ้ยลิงทุบปักปักปัก ไม่ขี้ ร้อยโดน
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
ยิงที frame rate กระตุกเลย
เอาให้นัก
โอ้โห นี่มันออกดาบแดงเลยเหรอฟินิกนี่คุณกะเอาแรงเลยใช่ไหม หืม
ล่าสุดคนที่กลับไปหาพระเจ้าของแก
ยิงแม่งไปเลยโดนไหมนะ นี่โดนไป ยิงไปรวบอีกเหรอตายนะเว้ย ไหววะไหวอยู่ไหวไหว ได้สองตัว เอาดักเลยต้องโดนใครสักคนหนึ่งอ่ะตรงกลางอ่ะ โดนลิง ลิงโดน ชึบ โอเคไม่เป็นไร รอ Morning Star ขาดเท่าไหร่วะโอ้สองพันหกขาดอีกหกร้อยจะบ้า
ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
ผมไม่น่าเอาถุงมือชี้มาเลย ชี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
กลับไปหาพระเจ้าของแก
โดนลิง โดนจริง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  เฮ้ย
ระวังนะ
ยิงดักกันนะครอช ตอนนี้เคลียร์เรามีละเรา วัดกับลิงได้ละ เราวัดวายกับลิงได้แล้วตอนนี้
เหล่านักล่าแห่งแสง
ยังยังเก็บไว้เปิดไฟฉ่ำฉ่ำคันฉ่ำคัน เฮ้ย
หยุดวิ่งหนีสักที
ยิง เฮ้ย โอ้ยัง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  เนี่ยพาหวาดเสียว
โจมตีป้อมศัตรูเลย
นี่ไงไม่ให้เว้ย โอ้ต้องวัดได้อีกตัวเหลือเนี่ย อุ๊ยด้านบน ไม่นะ ในกลางวะวะ
ตอนอยู่มิลด้าเลยนอนได้ทั้งวัน กลับไปหาพระเจ้าของ
อืม ไม่ต้องเคลียร์คลิปได้ป้อมไม่ได้วะ ดีไม่วิ่งมาแล้ววิ่งมาน่ากลัวอู้
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
เฮ้ยเฮ้ยสไลด์มาเลยเหรอ เฮ้ยสวยอยู่ ไม่มีมุมยิง ลิงหาย โดนสักตัวหนึ่งอะโดนลิเลีย เฮ้ยหวาดเสียวรอได้ก็ได้วะ เฮีย <laughs> แต่ละเกมแต่ละอย่าง ยังไงเรามีดูดใหญ่เรามีดูดใหญ่เฮ้ยรวบได้รวบออกมาจากข้างนอก มันตีเราด้วย
แยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
โอ้โหสวยอยู่ โอ้โหอย่างนี้สวยเลย โอ้โหสวยเลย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 อย่างนี้ นี่ไงยิงไป เฮ้ยเฮ้ย ติดเคียวเว้ยติดเคียว โอ้ยแต่มันรอดโอ้โหใส่กดดูดใหญ่แม่ง
เยี่ยมไปเลย
นี่เราก็ต้องมีก่อเกิดใช่ไหมเนี่ย หรือว่าจะรอเคลียร์ cooldown เสร็จดี รอเคลียร์ cooldown เสร็จหกสิบวินาที ไม่น่าทันน่าต้องขายซื้อเกิด โดนไปหนึ่ง
An ally has been defeated.
มาช่วยยิงแล้ว โอ้โหชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไงไม่มีเคียวเคียว cooldown นี่ไม่โดนว่ะ เฮ้ยรูปสวย ได้มาสองอย่างนี้ได้ฟื้น <laughs> ตีโคตรไวเลย
ถูกโจมตี
มา น่าจะไหวอยู่น่าพอเคลียร์ได้อยู่
รับดักแค่ รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
ออกขวาน slow มายิงดีป่าวะแม่งเฮ้ย
ตอนอยู่มิลด้าเลย
ชิบหาย ฟิกเกอร์เฮียโดนโดนดัก
แล้วก็
โดนลิงดักเฮีย โดนแล้ววะ ชิบหายแล้ว
จงภูมิใจในตัวเรา
จะเป็นการดอยู่ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่อยู่อยู่ สวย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  เนี่ยตังเกิดแล้วว่ะออกอะไรดีวะโย
หายไม่รองเท้าพี่
ทางเท้าออกอะไรดีดับแดงเหรอ
อ่าเอาพารอนได้
ข้าสมัครใจมา
หรือว่าสะท้อนดี
เพราะว่าตอนนี้
แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
เอ้ยสะท้อนก็ได้นะ แต่ว่ามันเป็นอีมีลิงด้วยนะพี่
เออว่ะ
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
มันดาบแดงไปเลยกลัวอะไรวะ มา <laughs> เกิด
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
แล้วทำไมพี่ไม่ออกเกิดวะ เออทำไมพี่ไม่ออกเกิดวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มามามา
เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที
เฮ้ยรวบแล้วรวบแล้วเฮ้ยเพื่อน มาแล้ว อือหือกระสวยโอ้โหแม่งโป๊กทีเฮียโอ้หมดเลย เย้ยเย้ย เมื่อกี้โป๊กทีติดเคียวเลย โอ้มันไปจบบ้านแล้วอ่ะ
ใช่
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เฮ้ยมันมันมันเอาสุดเลยมันมีคลิปอยู่เออ เตก เมื่อกี้ไม่มีระยะยิงเลยอ่ะโอ้โห โล่งจัดเลยไปฮะเลยฮะเราเกมนี้ก็จบกันไปนะครับสำหรับการรีวิว skin laville นะครับก็ไม่รอดนะฮะเกมนี้เออโอเคโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปตึงๆอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจากนี้ก็บ๊ายบาย